อำนาจอธิปไตยทั้งหมดเป็นของใครกประชาชนขอปวงชน ปวงชนนะ อำนาจเป็นของปวงชนแต่ใครเป็นคนใช้พระมหากษัตริย์ใช้ในสามทางต่อไปนี้ เป็นข้อสอบพอดีนะ เขาอาจจะไม่ออกตรงนี้ เช่น ยกตัวอย่างนะเอาอธิบายก่อน ทางแรกที่ใช้ก็คือ รัฐสภา รัฐสภาประกอบด้วยสสกับสวเขารวมกันเขาเรียกว่ารัฐสภา ใช้ในเรื่องไหนพระมหากษัตริย์ใช้ก็คือในเรื่องการออกกฎหมาย นี่พระมหากษัตริย์สอง ในเรื่องการบริหารประเทศชาติ ผ่านทางใคร คณะรัฐมนตรี เมื่อกี้ผมเห็นหลายคนนะ ใส่เสื้อมาแล้วก็เขียนบ้านของครู เราเป็นข้าราชการ นั่นแหละเราทำด้านนี้แหละแทนพระมหากษัตริย์ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ครูของแผ่นดินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราเลยกล่าวนะ คือการบริหารราชการคือรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆถึงข้าราชการเรา คน ที่สาม ทางด้านตุลาการในการตัดสินคดีความให้ความเป็นธรรมของคนในประเทศอันนี้ก็คือเรื่อง อำนาจในรัฐธรรมนูญมีอยู่สามอำนาจมันใช้สามทาง เขาก็ถามว่าถ้าท่านเป็นครูผู้ช่วยเนี่ยอำนาจทางอธิปไตยในตามรัฐธรรมนูญเนี่ย ท่านปฏิบัติหรือนำมาใช้แทนพระมหากษัตริย์อำนาจในข้อใดเราต้องมีข้อเป็นเนาะ เรามาดูตรงนี้หมวดที่สองนะ เรามาดู ข้อ3พระมหากษัตริย์ตั้งองคมนตรี มีประธานหนึ่งคนและองคมนตรีอื่นอีกไม่น้อยกว่าไม่เกินเท่าไหร่ วงกลมว่าไม่เกินนะ18คน แสดงว่าคณะองคมนตรีมีกี่คน19ประธานหนึ่งองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน18ไม่เกิน19คน นะ เรามาดู ข้อสอบจะออกตรงหมวดที่3ผมเน้นอยู่ตรงนี้ สิทธิ และเสรีภาพ ข้อสอบเขาจะออกข้อหนึ่งว่า ข้อใดเป็นสิทธิ ข้อใดเป็นเสรีภาพข้อใดเป็นหน้าที่ นี่ เรามาดูนะ ผมจำแนกรัฐธรรมนูญเขาไม่ได้เขียนแยกให้เราหรอก ข้อสอบก็ถามว่ายกตัวอย่างเช่น เรา จัดตั้ง สมาคมนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 42 เนี่ยมันเป็นสิทธิหรือเป็นเสรีภาพหรือเป็นหน้าที่ ผมแยกให้ดูแล้วเห็นไหมครับในหน้า 3 มาตรา 42 เป็นอะไรครับ เป็นเสรีภาพ เห็นไหมตอบไม่ถูกนะ เราชุมนุมกันโดยปราศจากอาวุธ เป็นเสรีภาพหรือเป็นสิทธิ สิทธิ์ข่อยในการนั้นชุมนุมนะมันบ่แม่นอย่าคิดเอง รัฐธรรมนูญบอกว่ามันเป็นเสรีภาพ เห็นไหม เสรีภาพ กลับมาหน้า 2เนี่ย อันไหนที่มันเป็นทั้งสิทธิเสรีภาพ ข้อสอบมักจะไม่ออกข้อสอบ อันไหนที่มันเป็นเดี่ยว เช่นมาตรา 32 เนี่ย ฉันจะลง Facebook ของฉันทำ Facebook ของฉันทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไป มีคนมา เม้นมาเผือกอยู่ตรงนั้น เรามีสิทธิเสรีภาพ ในการแสดงความเห็นการแสดงความคิดเห็นการพูดนะ แต่คนอื่นมาละเมิดสิทธิของเราตรงนั้นเนี่ยจึงมีปัญหาเกิดขึ้น โอเคนะครับ ต่อไป ข้อคอมเมนต์ไปดูเอานะ ไปดูตรงนี้นะ ต่อไปคำที่ 3 หนูหน้าที่วงกลมหน้าที่ที่หมวด 4 ประเด็นนี้จะเป็นข้อสอบใหม่เยอะเนี่ยหน้าที่ประกอบด้วย2ส่วนก็คือ หน้าที่ของคนไทยคือปวงชนชาวไทย มีหน้าที่เขาบัญญัติไว้ตามรัฐธรรมนูญนะครับ เรื่องเก่าๆก็เป็นโอเค เช่นข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3เนี่ยเป็นเรื่องออดๆรู้จักเดาถูก เรื่องที่4นี่ดาวไว้เลยว่า หน้าที่ของคนไทยคือต้องรับการสาวรมการสาภาพบังคับ เราค่อยรู้ว่าการสาภาพคืออะไร หน้าที่ของเราคือเมื่อก่อนก็รู้อยู่แล้วว่ารับราชการทหาร นี่ดาวข้อ 7 ไว้ชัดๆ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งลงประชามติอย่างอิสระ ถามว่าการที่เราไปเลือกตั้งนี่เป็นสิทธิ กสิทธิขอเสรีภาพ คอหน้าที่ของชาวไทย งอหน้าที่ของรัฐ ทำอะไรข้อไหนถูกครับ หน้าที่ของปวงชนชาวไทยนี่ตอบให้ได้อย่างนี้นะ